นี่เออ เรามาวัดซี่นู่นวันนี้มีความภูมิใจ ตีขนาดเจ้าอาวาสรักนั่งน้องเดียวมันหลงมันแล่น พร้อมด้วยป้าปอยป้าปอยเออ ร้อย มาที่นี่ร้อยวันนี้เรือราชาต้อนรับอย่างดี ร้อยเลย คือว่าเราได้บริการดีเลย อยู่กินแบบราชากินอะไรร้อยกินมาม่าบนเรือ กินแบบราชาเออ บาย ร้อยไม่ตายสักทีคอยโอเปอเรเตอร์ กูมาที่พี่ยังประกาศเลยวันนั้น ไม่เปลี่ยนแปลงพึกแต่ไม่รู้ความเลย แกน้อยแกตาเรือเล่งไปก็ความได้พอขึ้นร่างปน มาตึงตาเรือกูรับรับได้ยินแจ้งตาวันกูตื่นเลย ไอ้น้อยในในรถพอมาตึงจอดปั๊บ
พี่เรือเรือราชาสองที่เดินทางออกจากพี่น้องแซมตกงาน พี่เรือเที่ยวที่แกเที่ยงยาวแล้ว เรียนบริษัททางราชาพีบริการท่านฮะ พี่เทศราชาความแพ้จะสนดอน
จริง แล้วยังนั่งลุงอยู่คืนเดียวจ้า อันเตาไอ้โบโอเปอเรเตอร์เรือมาประกาศปิดตองลูกนิมิตสามารถได้สักร้อยไหมโบทำบุญ ร้อยฟังไม่โต
ประชาทั้งหลายวัดศรีตโนยินดีบริการต้อนรับท่านที่เที่ยวเรือศรีตโนทัวร์
เฮ้ย คนไม่โจ ไม่ร้อยจริง นี่นักร้องไร้คน แพ้การบุญงานวัดมีนักร้องจะจริงเฟ่ นักร้องวงลูกกรุงไม่เลย อย่างนั่งเดียวกับยิ่งลีต้องคืน นอกนั้นคนแค่เวียนหัวเฟ่ โอ้ไม่รับลูกตุ้งใช่ไหมล่ะ ใช่มายืนร้องเพลงเปล่าๆไม่เอาคนสมัยนี้ก็หวังนอน มันเปลี่ยนไปแล้วยุคมันเปลี่ยนเออคนไม่กว่างไรยุคสมัยนี้อ่ะ จิ้นจะในกองเลย มายืนร้องเพลงใจใจมันไม่แลมันต้องนอนนักร้องลูกตุ้งมาตึง ว่างอีได้ออกหน้าเวทีร้องแก่จบแล้วไปลงบัตรซี่ใส่ที่ไม่รออยู่ ไอ้นั่นมันปั่นนั่นนักร้องลูกทุ่งก็โจตัว ออกหลังเวทีคอนคอยมาประดา มันเอานอนนี่เลยนักร้องลูกทุ่ง มาตึงยืนปั๊บ สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย วันนี้ผมดีใจกับที่ได้เดินทางมาเกาะพะงันครับ ดีใจมากมาย โบ้เลยใครรับแล้ว อ่าเออตึงนะรอจะสิงกันไหมมันมาตึงไม่ต้องรอไอ้เพลงขึ้นขึ้นก่อนเลย วิ่งจากตามนี้ไปตามโน้น อ้าวสวัสดีครับ ขอเสียงเข้าพี่น้องไปไปจากเมืองการเลย ยินดีครับสวัสดีครับ สบายดีหรือเปล่าวันนี้ ความรู้ในมิตรวันนี้คืนที่สองแล้วครับพี่น้องที่รัก ขอบคุณมากสาวๆ เอาขอเสียงพระในขุดหน่อย ได้ตาย แต่ก็เจียงปลาปลือ แล้วก็เจียงปลาบอกขอเจียงน้อยจะโยววิวาง แต่มากกรีด ออกก็ตรวจแต่ก็เจียงกรีดขอเสียงสวดอันนี้โยววิวาง นี่นักร้องตาจริงเออเราอ่านวัดจัดตาจริงไม่เข้า ไม่เข้า